โอเค โอเค คือไม่เสีย ไม่เสีย แล้วก็ไม่ได้สตีนอะไรเลย <laughs> โอเค วันที่2 เสร็จเรียบร้อยกับการ craft ไอ้นี่แล้วใช่ไหม ในส่วนนี้ครับ ปีกแล้ว wing 6ใช่ไหม craft ไป2เรดาร์5นู่นนี่นั่น ช่างมันก่อนนะ ก็ยุทธปัจจัยก็เรามีประมาณนี้ก็ยังพอได้อยู่ skill ไป เราไป New Mission ก่อน เริ่ม เอ้ย เดี๋ยวเราต้องมีทิ้งระเบิดใช่ไหม เพราะฉะนั้น ความแม่นยำเย้เก้เอาวะ น้ำมัน0นะ น้ำมัน0ทิ้งระเบิด1โอเค เรามีทิ้งระเบิดอยู่แล้วเนี่ย คนละลูกดีกว่า ก็ไม่เป็นไร หน่วยปล่อยพวกเขาไป forget อันนี้ต้องการพักใช่ไหมก็ปล่อยพักไปก่อนนะ ระหว่างนี้ เราให้คนใหม่ไปแล้ว โอเค ภารกิจ Tank Escort Bomb Factory มี2งาน กับ Bomb Factory ว่ะ ขอไปทิ้งระเบิดหน่อยครับ อุ้ย ลมแรง ไม่เหมาะ ความแม่นยำลดลง อุณหภูมิสูง โอ้ย ทางเลือกยากจัด ผมต้องเรียกหน่วยพิเศษมาแล้วนะ ขอใช้เวลาแป๊บนึงนะ ระหว่างนี้เรียกหน่วยพิเศษมา เราโหลดแป๊บหนึ่ง เราต้องดูสภาพอากาศด้วยนะ ลมเริ่มแรงนะ มีช่วงเวลาไหมเนี่ย speed หน่อย เร่งหน่อย โอเค โอเค จะได้ New Pilot มาแล้ว มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ แล้วก็เราจะส่งไปมินิจำนวนQ1 ใช่ไหม ทิ้งบอม โอเค เดี๋ยวเราเติมนี่ให้เขาก่อนนะ เติมให้ครบก่อน เติมทิ้งไว้แหละ ไม่มีอะไร ทิ้งบอม แล้วก็ขอ fighter ไปหนึ่งด้วย คุ้มกันนะ จริงๆก็ไม่รู้เอาไปทำไมหรอกนะ แต่เอาไปก่อน ไป Mission start SWAT check off ไป
On duty.
หน่วยคุ้มกันหนึ่งนะ เวลาส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดต้องมีหน่วยคุ้มกันนะครับนะ ตามไอ้นี่เหมือนในสารคดีนะ โอเค
Target on sight.
เวลาทิ้งบอม โอเค ทิ้งไงวะ โอกาส 20% โอกาส 40% แล้วจะดูยังไงว่า โอกาส slow ช้าแต่ว่า โอเค โอ้โห แล้วกดอะไรอ่ะ เอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้
Damn!
ไป <laughs> มันให้กดแบบนี้เองอะวะ
No more bullets!
อุ้ยโคตรยากเลย มึงก็ไปให้กูทันตั้งตัวเลย ผิดพลาดภารกิจผิดพลาด
Target on sight.
โอเค ขอความ กลางๆ เก็บเป้าหมายล็อกเป้าอึ๊ บ
Bomb dropped.
เยี่ยมเยี่ยม โอเคโอ้
Mayday! Mayday!
ตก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 
Need assistance!
ไอโดนยิงกลับมาด้วย เจ้าช่วย ผ่าสิ แกนะพวกแกโอเค เติมมันแล้วก็ บรรจุใหม่
Yes, sir.
ปีกเสียหาย ซ่อมปีก reload เดี๋ยวส่งไป2เครื่องนะ บรรจุโอเค ซ่อม ด้านหลัง นะรู้สึกว่าสต็อกเราเหลือแค่ไหนโอเคมันคือสต็อกใช่ไหม ผมคิดว่ามันน่าจะคือสต็อกใช่ไหมเรามีขาดอะไรไหม มี2สต็อกนู่นนี่นั่นengine 1อุ้ยไม่ได้ตังค์ไม่พอ โอเคไป งั้นก็
Go, go, go!
ซื้อไปอีกสักหน่อย นะเผื่อได้ทำสต็อกกันอีก ซ่อมเติม
Yes, sir!
เติมให้ครบแล้วค่อยไปทิ้งระเบิด
Target on sight!
Target on site ขอเป็นแบบ กลางๆ
Bombs away!
Bomb this way โอ้ย
Mayday! Mayday! There's something wrong!
ล่วงอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนไม่หยุดไม่หย่อนเลย เสียหายเสียหายหรือว่ามันต้องทิ้งแบบไวๆเราจะได้ไปหนีฮะ ใช่ไหมเราต้องทิ้งแบบไวฮะ โอเคบรรจุกระสุนเตรียมออกอีกรอบหนึ่ง หมดตังค์ โอเค mission เราทิ้งระเบิดได้2เพราะนั้นไม่เป็นไรโอเคก็ยังดี mission วันนี้เรียบร้อยโอเคแล้วก็ new mission ใหม่ เป้าหมายต่อไปคือน่าจะกำจัดรถถังนะ Take off เราจะส่ง หน่วย ความเหนื่อยล้ามีแล้วหน่วยที่ดีที่สุดคือหน่วยใหม่ๆนะขอส่งไป2แล้วกันนี่นะครับที่เหลือ คนอื่น take off ไป
To the skies!
N Tank N Counter ใช่ไหมคือโจมตีรถถังใช่ไหมโอเคซ่อมเตรียมไว้
Yes, sir.
Yes sir
12 o'clock!
ตัวครักเดี๋ยวขึ้นหน้าไปหลบไหมหลบ2เข้า ขึ้นหน้าตอนนี้วงน่าจะใหญ่อยู่ ขึ้นหน้าไปก่อนใกล้ไปก่อนเฮ้ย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 เอาใหญ่ กระชากออกเยี่ยมล่วง
Enemy down!
โอเคเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วโอเคมียิงกันต่อ
12 o'clock!
ขอขึ้นอ่ะ1ลุกเข้าไปหูลุกเยอะเครื่องบินตัวนี้แคบอะเครื่องบินเขาแคบเพราะฉะนั้นก็2แล้วเขาหนีอ่ะโอเคเขาหนีผมเข้าผมจะโดนหลังหรือเปล่าเอ้ยไอ้กูไอ้กดผิดมันต้องกด3ดิกด2ทำไมวะเจ๊งเจ๊งเจ๊งเสียหายเสียหายการโจมตีผิดพลาดมันเป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวง
12 o'clock!
บุกเข้าไปดิเครื่องเล็กเครื่องเล็กเครื่องเล็กเอาซี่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 หนีเหรอหนีเหรอกล้าหนีเหรอ กล้าหนีเหรอฮะกล้าหนีมันจะมียิงสวนไหมมันคงไม่มียิงสวนมั้งมันเป็นเครื่องแบบไอ้นี่ใช่ไหมโอเคมันเป็นเครื่องปกติยิงเต็ม
Enemy down!
มันไม่ใช่เครื่องใหญ่นะต้องดูเครื่องบินกันหน่อยไอ้นั่นก็ซ่อมชิบหายไปวอดเลยโอเคโจมตีไม่หยุด
12 o'clock!
เครื่องไม่ใหญ่เพราะฉะนั้นก็ทิ้งระยะห่างนะนี่โอเคนี่โดนโดนโดน
Enemy down!
Enemy down เรียบร้อยยิงกันไม่หยุดเลยยิงกันเต็มผมบอกว่ากันยิงกันเต็มโอเค
Enemies ahead!
Enemy head ก็บุกเข้าไปหนีเหรอกล้าหนีเหรอตามต่อครับตามต่อนี่ยิงเต็มลำถอยนี่เต็มเต็ม
Enemy down!
ไม่เหลือนี่ยิงเต็มเต็มอ๋อระดับนี่ฝีมือมึงยิงกันไม่หยุดเลยน้ำมันจะหมดไหมเนี่ย
12 o'clock!
ตามไป เยี่ยม ขยับเข้าไป 3เรียบร้อย ยิงไม่ เหลือ
Enemy down!
ดาวล่วงล่วง ล่วงเป็นระนาว เรียกว่าล่วงเป็นระนาวกันเลยแหละ อ้าวได้เวลาหนีแล้วสิ
6 o'clock!
This is correct หนีก่อน อุ้ยแม่งตามเยอะว่ะ ตามจริง ออกซ้าย ออกซ้าย ไอ้มันสุดแล้วอะ เต็มข้อเลยกูโดนเต็มข้อเลย
Mayday!
เต็มข้อเลยแม่งมันสุดทางแล้ว
Mayday!
อะ
Strange noise.
มันสุดแล้วอะมันสุดแล้วอะ
Enemies ahead!
เรา2ขึ้นไป เรา1ขึ้นไปใช่ไหม แล้วก็1ขึ้นไป เราไม่เข้าใกล้ดีกว่าเอา2ถากๆนะ
Enemy down!
มันยิงสวนไม่ได้ไอเครื่องบินแบบมันมีบางประเภทที่อ้าวน้ำมันหมด
I'm tired.
โอเคกลับน้ำมันหมดก็กลับสิลูกอะไร โดน damage นะครับอันนี้ โอเควันนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเป้าหมายเราเสร็จสิ้นเรา เติมทรัพยากรขึ้นอีกหน่อย300นะแล้วก็ทิ้งระเบิดขอมา1ลูกนะครับนะแล้วก็กระสุน5โอเคเราได้ 1,000 ใช้ไปเท่าไหร่วะ กำไรอยู่กำไรอยู่กำไรอยู่โอเคกำไรอยู่ไม่แย่ แล้วก็ ครับอุปกรณ์นะครับนะตอนนี้เรามี ปีกใช่ไหมเรามีสต็อก1นะ กูแม่งเอ้ย แย่แล้ว7จะพอไหม <laughs> โดนยิงตกชิบหายไปวอดมาเลยโอ้ย หนักหนัก โอเคเติมไป
Yes, sir.
ก็ภารกิจวันนี้ สำเร็จไปได้ด้วยดีโอเคข้ามวัน next day แต่ก็ซ่อมยังไม่เสร็จสักที ไปซ่อมมาเร็วหน่อยเว้ยเอ้ยหรือมันต้องอัปเกรด skill ก่อนดีกว่าช่างเรา เพิ่ม durability เกี่ยวกับ aircraft แยกความทนทาน นะครับนะ Night Guard เพิ่ม Camp Security at night กลางคืน เพื่อ from the looting result ใช่ไหม เกี่ยวกับ โอเคเหมือนหาเพิ่มเขาเรียกว่า looting ใช่ไหมThe Scout Pan Red จะ light to in คือทำให้ scout ง่ายขึ้น ลด 50% นะครับอันนี้ลดน้ำมัน Warehouse เอาไงดีอันนี้เกี่ยวกับ fighter ใช่ไหม ซ่อมดีขึ้น เฮ้ย มันต้องมีทรัพยากรเป็นหลักเว้ย มันต้องอยู่ได้ด้วยทรัพยากร นะ โอเค ก็ next day วันที่3ภารกิจในวันที่3 2เอาให้เต็มลำเลย 3นี่เป็นไงเต็มลำเลยมึง ละเอียด Enemy down.